ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา
สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้จะมาสอนเพลง ขัดใจนะครับ Solo เพลงนี้จริงๆแล้วใช้แซกโซโฟนนะครับผมชอบแกะลายแซกโซโฟนเพราะว่ามันจะมีเมโลดี้บางอย่างหรือลมหายใจของเครื่องดนตรีนั้นๆเนี่ยในการเล่นด้วยเพราะกีตาร์เราเล่นเนี่ยนิ้วเราไม่ต้องหายใจ เราก็เล่นได้ แบบต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเครื่องดนตรีพวกเครื่องเป่าเนี่ยมันจะทำให้ phrasing หรือว่าวลีในการเล่นของเราเนี่ยมีลมหายใจมากขึ้นนะครับ เพลงนี้ผมประยุกต์ใช้นะครับกีตาร์มาเล่นบางสำเนียงผมก็ใส่เข้าไปเอง นะครับมาดูเพลงที่ผมแกะในคีย์ G นะครับ G ถ้ามีคันโยกก็เล่นนะฮะถ้าไม่มีคันโยกก็ไม่เป็นไรนะครับ ท่อนขึ้นเนี่ย จะเป็นการเล่นโครมาติกนะครับตั้งแต่ช่องที่ 5 6 7เนี่ยถ้ากดคันโยกมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ช่องที่ 8 pull off มาช่องที่ 7 pull off มาช่องที่ 6 hammer on มาช่องที่ 7เนี่ยมันจะมีโน้ตที่น่าสนใจลักษณะแบบนี้ครับ สไลด์มาช่องที่ 15 13 สไลด์มาช่องที่ 12 จะมีเล่น ghost note ตัวนี้ช่องที่ 14 แล้วก็สไลด์เข้า 14 ต่อมา12 14 12นะฮะ12 14 12 14แล้วก็14สาย3สไลด์ กดคันโยกนิดนึง ต่อมา14 12 14นะครับ สไลด์มา สไลด์กลับ มันจะเล่นลูก hammer on กับ pull off เยอะมากนะครับในสำเนียงของแซกโซโฟนเนี่ย ต่อมานะครับ 14 12 14 แล้วก็มาช่องที่ 15 สาย 2 ดันสายช่องที่ 14 สาย 3 จะเล่น 12 14 แล้วก็ข้ามมา 15 ดันสายช่องที่ 14 3 รอบมั้งฮะ แล้วก็ท่อนสุดท้ายนะครับ 12 13 เนี่ยเป็นโครมาติกไง สไลด์มาช่องที่ 20 ต่อมาสไลด์มาช่องที่ 17 15 สไลด์มาช่องที่ 16 สาย 3 แล้วก็ 14 12 14 แล้วก็ 12 สาย 5 นะครับ 12 9 10 12 9 11 12 10 11 11 นะครับ แล้วก็ hammer on pull off มา 10 แล้วก็มา 8 สไลด์มาช่องที่ 12 ช้าๆนะครับ มันจะเล่นแบบจังหวะกระตุก เดี๋ยวลองมาดูทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองแกะดูได้สำเนียงของ แซกโซโฟนนะครับ เป็นอาวุธติดตัวเราเพื่อมันให้ทำให้เราสำเนียงเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะทำให้เราใช้ประยุกต์ใช้ในการ improvise ของเราได้ครับผมลองดูสวัสดีครับ